อันนี้เมื่อเมื่อวันที่สิบห้า สิบห้า สิบหกเนี่ยเมื่อคืนก็เป็นอย่างนี้ฮะพอๆกันนะ อันนี้เขาจับตาดูน้ำตลอดไงนะ ก็อันนี้สะพานแขวนเนี่ยใครไปคีรีวงศ์จะเห็นสะพานเนี้ย อืม สะพานที่เป็นคนชอบไปเดินถ่ายรูปกันอยู่แล้วก็เป็นหมุดหมายว่าเอ้ยสะพานเนี่ยมันจะอยู่จะไปว่าไอ้หน้าน้ำเนี่ยอีสะพานนี่นะพฤศจิกาเนี่ยมันต้องเจอไอ้น้ำพัดพัดพัดแล้วแปลกนะ สะพานเนี้ยทนกว่าสะพานคอนกรีตนะ สะพานคอนกรีตด้านล่างในเมืองบางทีก็ขาดนะฮะเจอน้ำป่าพรวดพรวดมาเนี่ยแต่สะพานนี่มันต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งของมันอยู่เงี้ย เออ อ่านะฮะใครอยู่ท่าศาลาบ้างผมไปกินปลากินอะไรก็ต้องกินท่าศาลานะ จริงๆหน้าบ้านผมอะ หน้าบ้านพ่ออะปากพนังเนี่ยมันมีตลาดร้อยปีคือเดินมาปั๊บตรงนั้นก็โอ้โหแบบโคตรพ่อโคตรแม่ปลาเกิดมาไม่เคยเห็นปลาอะไรก็ไปยืนถ่ายดูอะนะตลาดปลาตรง ตลาดหนึ่งร้อยปีนึกออกไหมตรงด้านริมน้ำอะนะฮะ ผมก็ไปเดินถ่ายปลาประจำไม่ได้ซื้อเขาหรอกก็ซื้อไม่เป็นนะ แม่คงแม่ครัวก็ซื้อกันเราก็ไปเดินถ่ายดูปลาเพราะบางที คนกรุงเทพไงคุณกรุงออกมานอกไงไอ้ปลานั่นก็ไม่เคยเห็นหอยนี่ก็ไม่เคยมีไปไปแหวกไปแหวกกระชังเขาอะแหวกกระมังก็ถ่ายปลาชาวบ้านก็ใจดีเอาไม่ก็ไม่เคยเห็นแล้วไปอยู่ไหนมาเนี่ยเขาอธิบายไงปลานั่นปลานี่ <laughs> มาลุมมาตุ้มกันเห็นเราถ่ายปลาอยู่นะขอบพระคุณมากนะครับอันนี้คีรีวงศ์นะหลายคนแสดงความเป็นห่วงมาตั้งแต่เมื่อคืนและส่งไลน์ส่งข้อความ inbox กันมานะผมไม่ใช่ผมไม่ใช่อบจอบตคีรีวงศ์นะ นะแต่ว่าอ่ะ แสดงความขอบคุณที่ห่วงแต่ว่ามันเป็นแบบนี้แหละอันนี้ตรงลำธารมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วลำธารเนี่ย ก็ถือว่าน้ำเยอะนะฮะ ผมถือว่าอย่างใต้สะพานเนี่ยท้องสะพานเนี่ยลงไปถึงระดับน้ำถ้าปกติเนี่ย ผมว่าเหยียดเหยียด หกเจ็ด เมตรอ่ะ หมายถึงว่าน้ำที่เพิ่มเข้ามาเต็มร่องลำธารเนี่ย หกเจ็ด เมตรถือว่าเยอะมากแล้วก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกเพราะฝนยังตกอยู่ ซึ่งปกติเนี่ยหมายถึงถ้าท่วมอย่างเงี้ยบางปีเนี่ยไอ้สะพานเนี่ยน้ำระดับน้ำเนี่ยสูงกว่าสะพานแล้วแล้วก็จะพัดสะพานต้องแตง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 บิดจะขาดเนี่ยนะ ก็ไหลลงไปเบื้องล่างส่วนบ้านผมเนี่ยจากสะพานเนี่ยขึ้นไปอีกเนี่ยถ้าขับรถขึ้นไปอีกสัก ห้าร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวขวาข้ามกลับเข้าไปนะนั้นทางเข้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นลำธารเป็นถนนข้ามลำธารชั่วคราวที่ขออนุญาตเขาไว้แล้วเข้าไปในบ้านไอ้ตัวบ้านเนี่ยจะสูงกว่าตรงเนี้ยอย่างน้อยนะ จากระดับตรงเนี้ยอีกยี่สิบเมตรคือน้ำท่วมแล้วเนี่ยอีกยี่สิบเมตรเพราะฉะนั้นในบ้านยังไงไม่ท่วมหรอกฮะถ้าท่วมเนี่ยต้องท่วมนครศรีธรรมราชหมดแล้วเพราะว่าบ้านเราเป็นต้นน้ำอ่ะพูดง่ายน้ำบ้านเธอทั้งหมดมาจากบ้านฉันแหละ มาจากบ้านฉันแหละนะเออก็จะใสไปอย่างเงี้ยนะ นั่นก็ ทางบ้านผมยังไม่ท่วมจริงๆทางบ้านเนี่ยนอกจากว่าเข้าออกทางลำธารเนี่ยมันเข้าออกด้านหลังได้แต่ทางเข้าออกด้านหลังมันแบบลำบากหน่อยไงข้างหน้าเป็นถนนไงนะมันก็รอน้ำลดนะ เพื่อนฝูงไปนอนบ้านผมเนี่ยตกใจหกโมงน้ำขุ่นชาวบ้านก็จะตะโกนฮะเวลาตกเย็นๆถ้าฝนมันมาเนี่ยน้ำขุ่นแล้วน้ำขุ่นแล้วเราก็จะรู้แล้วน้ำขุ่นคืออย่าไปเล่น มันมาเร็วก้อนหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยกระเด็นน่ะเออนะก็ขนของขึ้นบ้านให้หมดคือของอยู่บนบ้านอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ริมลำธารบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นโต๊ะกินข้าวโน่นนี่นั่นไอ้ของขยับเขยื้อนได้อ่ะมีบางส่วนเป็นแบบ ห้องสำหรับชงกาแฟไอ้ตรงนั้นท่วมไอ้ไอ้ห้องสำหรับเป็นเครื่องชงกาแฟอะไรเงี้ยเราก็ทำเป็นสิ่งที่น้ำท่วมได้อยู่แล้วนะก็เอาของขึ้นมานั่งระเบียงชั้นบนนั่งดูน้ำไหลลงไปข้างล่างแล้วก็โทรศัพท์บอกเพื่อนถ่ายคลิปให้ดูว่ามันมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะไล่คลิปต่อไป มียังเครื่องดูดน้ำอ่ะมียัง เนี่ยฉันฉันว่าจะลงทุนแล้วดู ยุทธศาสตร์ชาติแล้วนะ แม่งนะกระบุงปุ้งกี่เรือท้องแข็งเสียมจอบพลั่วนะเครื่องดูดน้ำต้องมาแล้ว อืม เออเนี่ยเออแต่มันพุ่งตรงนะ ตัวกาลกินีไงวะ แม่งท่วมมาเลยชุมพรสุราษฎร์เลยนะ อืม ท่วมชุมพรสุราษฎร์เลยนะลงไปจนถึงปัตตานีนะยะลาน่ะอันนี้ก็คีรีวงศ์อ่ะเดี๋ยวมีอีก อ๋อเขาเขาไล่ไปแล้วนี่ที่แบบญาติผมทำก็นี่ไงเนี่ยขึ้นมาไม่ต้องมีเสียงแล้วกันเนี่ย ขนผัวขนต้องพกผัวมาด้วยค่ะ หัวหินนะหัวหินวันนี้ก็พกผัวไปมาเลเซียเป็นผัวเคลื่อนที่อ่ะ portable ผัวเออ ผัวมือถือเออเขาเรียกผัวมือถือใช่ ผัวมือถือ เออกูเพิ่งรู้มึงมีผัวมือถือเว้ย เออ นะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ไม่รู้เรื่องส่วนตัวป่ะนะผมพูดนะคือถ้าจะสร้างภาพว่าเป็นนายกหญิงผู้มีทรงอิทธิพลโอ้ยโน่นนี่นั่นเนี่ยนะ ภาพที่เห็นเนี่ยมันดูพลุงพลังกระเลอกระลังอ่ะอืม มันดูกระเลอกระลังไม่ใช่ดู working woman ดูเป็นคุณป้ากระเลอกระลัง นะพร้อมทั้งแอบโฆษณาขายขายผัวมือถือมาด้วย แล้วผัวที่ทำงานอยู่ไหมเนี่ยเป็น กัปตันนักบินเนี่ย ต้องลาบ่อยอย่างนี้เลยเหรอ เออ นะท่ามกลางน้ำท่วมเนี่ยนะแล้วก็จะสร้างภาพว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลอุ้ยเก่งยอดเยี่ยมโน่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้ดูเป็นอีป้ากระเลอกระลัง ไม่ใช่ working woman ดูเป็นอีป้ากระเลอกระลังนะแต่ดีแล้วล่ะ นั่นแหละแต่ดีแหละมึงทำไปเถอะนะให้คนก็เห็นไอ้ฝ่ายอวยมันก็เหนื่อยไง อ่ะไล่ไปไม่ต้องมีเสียงอ่ะอีกอันนึงบนรถอ่ะบนรถไฟอ่ะ อืมท่ามกลางน้ำท่วมเนี่ยอีฉันนี่นะคะจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะซึ่งสร้างสีสันนะคะถ้าแพทองธารเป็นนายกจะมีสีสันนะคะแล้วก็เป็นนายกซึ่งมีชาวบ้านนะฮะเป็นศูนย์กลางของ การตัดสินใจทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะขอถามหน่อยตรงไหนแล้วดูหน้าแต่ละตัวนะไอ้พวกนี้แหละคือพวกที่บอกเอ็นเปื่อยยุ่ยอ่ะเนี่ยหัวอีกบเนี่ยยังมีหน้าอยู่บนหัวยังมีหัวอยู่บนคอได้เหรอถามหน่อยคนพวกนี้มันหน้าด้านเนาะ เนี่ยหัวอีกบเนี่ยเอาพุ่งตรง เลียสารพัดนะไอเนี่ยนะเป็นเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเนี่ยต้องเข้ารับการบำบัดรักษาเป็นอย่างน้อยหนึ่งปีจึงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติไอ้เฮีย ถามหน่อยเนี่ย ยังเอายังมีปัญญาเอาหัวต่อบ่าไว้นะ คือไอ้พวกนี้มันหน้าด้านเนาะ เออเป็นเราไม่กล้าโผล่หัวมาจากรูหอยหรอกเนี่ย อืม นะดูดิ เนี่ย เป็นไงบ้างอะแต่ละตัวเนี่ยสมัยที่ต้องให้หมอออกมาพูดถึงอาการแล้วมีแต่หมาออกมาเห่าอะนะเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเนี่ยต้องรับการกายภาพบำบัดผมจำแม่นเลยอย่างน้อยอีกหนึ่งปีนะก็เป็นคนแก่ครับนะต้องบำบัดอย่างน้อยหนึ่งปีถึงจะมากลับมาใช้ชีวิตปกติได้เนี่ยอืม เออ เนี่ย อีป้ากระเลอะกระรังเนี่ย ดูกระเลอะกระรัง อายุเท่านี้ดูแก่แก่เนี่ยแต่เรื่องมึงอะนะ แต่กูก็มีสิทธิ์พูดไงมึงเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยเออไม่ดูเป็น working woman น่ะอีไทม์นี่ก็ปั่นนะเกินนะเป็นผู้ทรงอิทธิพลภาพมันต้องเป็น working woman เว้ยเป็น iron woman นะเออแต่อ้าปากทีแม่งก็แบบนะ ขี้ดินขี้เธอไหลมาจากกะโหลกมันไงนะนอกจากก็มีสันฐานเนี่ยมีคอต่อสะโพกแล้วเนี่ยนะ ไอ้ที่ขั้นหูมึงยังเป็นลมนะแต่ขี้เธออ้าปากออกมาก็เป็นเรือท้องแข็งเป็นเครื่องดูดน้ำนะเป็นโครงการขุดดิน โครงการขุดดิน